เป็นไรอ่ะ
แม่ฉันโทรมาบอกว่าปู่ของฉันอะเสียแล้วอะ
เสียที่ไหนอ่ะ เป็นไร
ที่กระท่อมกลางป่านะสิ แต่ฉันอะไม่เชื่อหรอก
ฮะ
เพราะว่าตำรวจบอกว่าศพของปู่ฉันได้หายสาบสูญไป และที่สำคัญในหมู่บ้านนั้นอะมีเรื่องราวประหลาดๆเกิดขึ้นตั้งเยอะแยะ บางทีก็มีคนเห็นตัวประหลาดร่างยักษ์กลางป่า และบางครั้งก็ได้ยินเสียงโหยหวนกลางป่าเช่นกัน ฉันคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องไม่ชอบมาพากลแน่ๆ
โอ้ เอาล่ะงั้นเราไปไปดูกันดีกว่าไปสืบดีกว่าว่ามันคืออะไร
โอ้ เจอตัวประหลาดงี้ ชามั่วชอบแบบผมรู้
บ๊ายบาย
<laughs>
<laughs> มันไปเลยมันไป
นี่มันไม่ใช่งานกะดึกนะพี่โม่เราต้องไปสืบ
เออ
อ๋อ
หาความจริงเกี่ยวกับเรื่องของการตายปู่ฉัน ฉันคิดว่าพวกเราทุกคนจะต้องหาทางลบล้างคำสาปนั้นได้แน่ๆเลย เอาล่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วแล้วก็ เดี๋ยวเราไปหาความจริงกันเล
ไป
ย
โอเค let's go
บ๊ายบาย
เราจะไปหาปู <laughs> ไปไปนี่ไป
แกจะไปบายบ้าอะไรเรามานี่
เออ
หาปู
เฮ้ยหาเรื่องอีกแล้ว
เฮ้ยเพิ่งค่อย
และตอนนี้พวกเราก็มาถึงกระท่อมของคุณปู่ที่เสียไปแล้ว เฮ้ย ดูเหมือนว่าเราจะหาทางเข้าไม่ได้เลย แล้วก็กุญแจเนี่ย คุณปู่เขาก็เก็บไว้ตลอด เราต้องหากุญแจนั้นให้เจอ ปกติเขาจะเก็บไว้ติดตัวไว้เสมอ
อ๋อ
ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหน
เอาแล้วเขาไว้ไหนเนี่ยเนี่ยติดตัวเขาก็ต้องอยู่ที่ศพเขาหรือเปล่าเพื่อน
เออ ต้องขุดศพเหรอ
บ้าเหรอ แล้วฉันจะไปขุดศพออกมาหรือไง
นั่นดิเราต้องต้อง
งั้นพวกเราช่วยไป
อ้าว
ขุดเปล่า
หากันดีกว่า
เขาอาจจะมีที่ซ่อนส่วนตัวเงี้ยนี่ไงที่ถ้าเกิดถ้าเกิดติดตัวเขาก็ต้องอยู่ที่ศพเขาอ่ะ
อื ม
ขุดขุดไหม
ก็ต้องอยู่ในหลุม
พี่โม่
ขุดเลยไหม
นี่แหละ
นายปรักปำมะเนี่ย
ขุดเลยไหม
อะไร
ฉันว่ามันไม่น่าอยู่ที่ป้ายหลุมศพนะ เราลองไปหาแถวแบบ เอ่อ ที่เก็บอุปกรณ์อะไรอย่างงี้ดีไหม
หรอ
ในถังขยะเหรอ
ฉันว่ากุญแจมันน่าจะอยู่แถวๆนี้
อืม
อุ้ย
นั่นแหละน่า
อุ้ย
เฮ้ย
ฉันเจอพลั่ว
นี่อะไรอะ
พลั่วพลั่ว
เฮ้ย
เราต้องขุดจริงเหรอหรือไง
แล้วถ้าพี่พูดแบบนี้
ฮ่าฮ่า
ผมบอกแล้วว่าอยู่กับศพก็คืออยู่กับปู่ไงก็ติดตัวปู่ตลอดไง
ใช่ใช่ไหม
อย่าบอกนะ เฮ้ย ฉันกดได้ <laughs> ฉันขุดได
เอาละ
โอ้เคทุกคน
โอเค อยู่ติดตัวปู่ใช่ไหมได้เลย
ฮ่าฮ่า
ลากปู่ขึ้นมาเถอะ ปู่พร้อม
ไม่อย่านะ โอ้โ
อุ้ย
โอเคกุญแจอยู่กับศพปู่ด้วย
ห นี่ไง มีกุญแจอยู่ในศพปู่จริงๆด้วย และพี่โมได้เอากุญแจของคุณปู่ไปเรียบร้อยแล้ว
กระดูกเหลืองเชียว
เอาล่ะ ไหนๆก็ไหนๆ เราเข้าไปดูข้างในบ้านกันดีกว่า ว่าอาจจะมีร่องรอยการเสียชีวิตของคุณปู่ฉันก็ได้ปะ
เดี๋ยว
แล้วแล้วเราไม่กลบ
แล้วเราไม่กบเลยเหรอเราปล่อย
กลับ เออไม่กลบเหรอ
ไม่ปล่อยให้ปู่แบบนอนแผ่แบบนั้นไปก่อน
เราปล่อยเราปล่อยปูหนาวนะ
งั้น บ้านปู่นายนายไขเลย
โอเคฉันขายนะ
ขายเลย
เอ้ยเดี๋ยวดูผ่านหน้าต่างก็ไม่มีอะไรนะเพื่อน
เรียบร้อย เฮ้ย ทำไมไฟมันยังถูกเปิดอยู่อ่ะ มีใครเข้ามาแอบไว้ในกระท่อมคุณปู่หรือเปล่า มีพวกแบบ
อุ้ย
อุ้ย ใครอะ
เมื่อกี้พวกนายเห็นไหม
หัว หัวกวาง มันมีหัวกวาง
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ตั้งแต่คุณปู่ฉันเสียไป จิตใจฉันก็ไม่อยู่กับร่องกับรอย เหมือนว่าฉันน่าจะเพ้อฝันนะนะ เมื่อกี้ไม่ใช่ความจริงหรอก เหมือน
คืออะไร
ฉันเห็นอะไรบางอย่างแปลกๆ แต่มันไม่น่ามีอยู่จริงอะพวกนายเห็นเหมือนกันเปล่า
ช่วงคริสต์มาสไงกวางเรนเดียร์หรือเปล่าเมื่อกี้
ฉันเห็นหัวกวาง
ต้องไม่ไม่
และแน่ใจเหรอว่ามันจะมีกวางยืนสองขาแบบนั้นอะ
ต้องต้องบอกเลยว่าเมื่อกี้ของจริงนายแค่ดื้อไม่ยอมรับความจริงว่าเรากำลังจะเจอผีกับปีศาจอีกแล้ว
<laughs>
เฮ้ยแล้วทำไมนายถึงพูดน่ากลัวแบบนั้นล่ะพี่โม
เอาเห็นเห็นเมื่อกี้ไปยังจะให้เออนายกำลังจะเจอผีอะไรอย่างนี้เหรอให้พูดอย่างนี้เหรอ
เอาล่ะ ฉันคิดว่านะ ในตอนนี้พวกเราจิตใจของเราอาจจะสั่นไหวมาก เรามาทำความสะอาดบ้านนี้กันดีกว่า เพื่อ
โอ
เพื่อความ
ทำให้จิตใจเราสงบขึ้น
เค
เพื่อความสงบคือการเก็บขยะนะ
แต่แต่ว่าถ้าพูดถึงปีศาจหัวหัวกวางเนี่ยฉันนึกถึงตัวเดียวนะ
เหรอ
ตัวอะไรหรอ
อะไรอ่ะ
เวนดิโก
เวดิ
รู้จักไหม
อ๋อ
โก้ที่เขาบอกว่าเป็นปีศาจกวางขนาดใหญ่ยืนสองขาแล้วก็วิ่งไล่ฆ่าคนอะนะ
ใช่ แต่ไม่รู้ว่าจะมีจริงเปล่า
ใช่ ตำนานที่ว่าคนกินกวางกินเนื้อคนแล้วกลายเป็นปีศาจเอ้ย
เฮ้ยเอาฉันลื่นกล้วย
อุ้ยเอา
โอ้กล้วยใครเอ้า
ฉันไม่รู้เหมือนกัน เอาล่ะไหนๆก็เก็บขยะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาขยะออกไปทิ้งข้างนอกดีกว่า เดี๋ยวบ้านปู่เหม็น
อ่า ทิ้งไหนแล้วเนี่ยเพื่อน
เอ๊ว่าแต่ถังขยะอยู่ที่ไหนอะนี่ไงนี่ไงข้างๆบ้านมี
หลุมศพปู่แล้วกัน หลุมศพปู่แล้วกันเอาไม่ใช่
อะไรไม่ใช่ อย่ากลบอย่ากลบ
อ๋อ อ๋อ นี่นะ
โอเคงั้นฉันทิ้งนะ โอ้โห
โอเค
ทิ้งเลยทิ้งเลย
หนอกคอพี่กิตฉันเห็นชัดเจนมาก
อ่ะ
เอาล่ะ
<chuckles>
เริ่มหนาวแล้วเราเข้าไปข้างในกันเถอะ
ไปไปไป
ไม่น่ามาตอนนี้เลยนะเนี่ย ถ้าเรามาจ้า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อุ้ย
ใครมันทำเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยพี่ไม้นายเหรอ
ไม่ได้ทำฉันไม่ทำอะไรเลย
อะไรเนี่ยไอ้แป๊บแป๊บนะอันนี้ถึง
แต่นายไม่ได้เปิดเดินมาเก็บขยะกับพวกเราอะ มีแค่นายคนเดียวที่ทำได้
เออ นี่มันถึงเทศกาลเชงเม้งแล้วเหรอ
อะไรนี่มันหัวหมูไม่ใช่
ฉันคิดว่าพวกเราควรจะพักผ่อนนะ บางทีเราอาจจะหลอนเกินไปก็ได้มันอาจจะมีอยู่ตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า
ใช่เราอาจจะคิดไปเอง
เออลืม
โอเคงั้นพวกเราไปนอนกันเถอะ
โอ้โหนอนนะอัดอัดกันสี่คนนะ
นี่เตียงมันใหญ่อยู่
โอเค
ราตรีสวัสดิ์นะเพื่อนๆ
แล้วมีกล้วยเน่าอยู่ตรงปลายตีน
เออฉันกำลังจะหลับ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยแพะ
มีเสียงอะไรแปลกๆเฮ้ย
อุ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น ทำไมมีลูกตาเต็มไปหมดเลย
อุ้ยเต็มเต็มรอบด้านเลย
ใช่โอ้โห
อันนี้อันนี้
นี่นายอยู่ใน
เฮ้ยดู
อันนี้ผับ
แมปโดเนี่ย
อันนี้ผับแนวไหนฮะเนี่ย
พวกเราไปปิดวิทยุแล้วเสียงไอ้พวกนี้มันมาจากวิทยุอะ
ไปไป เฮ้ยมีกวางมีกวาง
เฮ้ย
อู้
เฮ้ย
เฮ้ย อุ๊ย
ฉันว่าไอเสียงประหลาดนั่นน่ะน่าจะดึงดูดพวกปีศาจพวกนั้นมาแน่ๆเลย มีบางอย่างแปลกๆในกระท่อมหลังนี้จริงๆด้วย
โอ๊ย อืม
จริง
โอ้ฉันสาบานได้ว่าฉันเห็นเจ้านั่นแบบชัดเจนครั้งนี้ไม่เพ้อฝัน
มีอย่างหนึ่งแปลก
นี่ไงอยู่ เมื่อกี้เราเห็นอยู่
มีอย่างหนึ่งนะ
อะไรอะ
มีอย่างหนึ่งที่แปลกเหมือนกัน
อะไร
ไรเลอร์
รูปโมนูปลิซ่าเนี่ย
นูบ
ไม่ใช่โม
<laughs> มนูบ
ใคร
นาลิซาโมนูป
รสนิยมแบบไหนเนี่ยปู่นายเนี่ย
เอ๊ แต่ว่าคุณปู่ก็เคยบอกอยู่บ่อยๆนะว่ามีสัตว์ประหลาดตามเขาอยู่อ่ะฉันว่าตอนก่อนหน้านั้นทุกคนคิดว่าเขาสติฟั่นเฟือนแต่ตอนนี้ฉันเชื่อเขาเต็มใจใจฟู
โอเค เราเชื่อเขาเต็ม
ใจฟูเลยนะ
เราจะต้องหาเบาะแสเหรอว่าทำไมปู่ถึงโดนปีศาจตามล่า
งั้นเราต้องไป ส
หรือว่าคุณปู่แอบไปแบบว่าเอาเขากวางนี่มาหรือเปล่านี่
ดูดิ
ฉันรู้แล้วสาเหตุมาจากกวางตัวนี้อย่างแน่นอนนี่เป็นกวางตัวเมีย
ลูกกวาง
เฮ้ย
อ๋อ ล
ปู่น่าจะไปฆ่ามา
นี่นี่ ตรงนี้ก็มีอีกตัวนี่กูตัวอันนี้ตัวผู้
เฮ้ย
อ้าว แสดงเมื่อกี้ต้น ตัวลูกมันตามหาแม่มันเหรอ?
ไม่แน่นะว่าปู่อาจจะล่าแบบล่าสัตว์ตอนกลางคืนน่ะแล้วทำให้
ก็ไม่แน่นะ
อ๋อ
ครอบครัวของมันเกิดอาการอาเพศ
โอ้โฮ มันก็เลยกลายร่างมาเพื่อมาไล่ฆ่าปู่นี่เอง
เฮ้ยเสียงใครเปิดประตูอะ
ฮะเฮ้ยใครอะ?
เฮ้ยนี่กล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้ทุกคน
เหมือนว่ามีใครล็อกประตูนะพวกเราออกไปไม่ได้เหรอ
เอาไม่ได้
เฮ้ย
อุ๊ย
เอา
ออกไปไม่ได้จริงด้วย
แต่กล่องนี้แป้งสำรวจได้
โอเคฉันลองสำรวจดู
อุ๊ย อะ
เฮ้ยเอา
อ๋อเราสามารถสำรวจพวกของที่อยู่ใต้กล่องได้ทุกคน
เลื่อนไปไหน อ๋อต้องเปิดดูเปิดดู
กระจายกันไปหานะมันมีกล่องหลายกล่องมากเลยฮึบตรงนี้ไม่มีอะไร
เฮ้ย อะไรอะ
ผมเจอกระดาษโน้ตมันเขียนว่า
ฮะ
The creature with a deer skull ก็คือสัตว์ประหลาดที่มีกะโหลกกวาง
โห
เบนิโก้แน่นอน
นี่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 ข้างในจดหมายมันมีเขียนด้วยนะเกี่ยวกับรายละเอียดเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้อะโอ้ my god เขาเขียนว่า
เขาบอกว่าอ๋อ
เจ้าสัตว์ประหลาดที่มีกะโหลกกวางเจ้าสิ่งนี้มันตามหาฉันมาสักพักหนึ่งแล้ว
ฉันเคยอ่านเจอนะ เขาบอ
ว่า
เกี่ยวกับเรื่องนี้เหรอ
กว่าไอ ไอพิธีอะไรพวกเนี้ยมันจะต้องใช้กะโหลกกวางกับการจุดเทียนดาวห้าแฉกอะไรพวกเนี้ย
ตะกี้สิ
เรา เราลองไหมไปเอาเทียนมาไหม
หน้าบ้าน
เราจะอัญเชิญมาเหรอ
ก็หน้าบ้านก็มีแล้วไง
แต่เทียนหน้าบ้านนั่นไม่รู้ของใครนะมันอาจจะแบบเป็นการทำพิธีมนต์ดำก็ได้นะพี่โม
ไม่แต่เราถ้าเราจะปราบมันเราก็ต้อง summon มันมาแล้วก็ขับไล่ปัดเป่ามันน่ะ
เฮ้ย เขาอาจจะเป็น โทนี่ โทนี่ ชอปเปอร์ ก็ได้ ใครจะไปรู้นะ
พี่โมพูดก็ถูกพี่กิตพูดพูดก็ถูกเราอาจจะได้วันพีซมาก็ได้ปะ
อ้าว เออ ไป
ถ้าอย่างนั้นฉันจะเอาเทียนที่อยู่ด้านนอกหายไปแล้วอะ
อ้าว อ้าวเขา
ฮะ เฮ้ย มันหายไปจริง
เขากวางก็หาย
เฮ้ยเราไปหารอบๆสิว่าเทียนมันอยู่ที่ไหน
นี่ว่าโรงเก็บของเฮ้ย
อุ้ย เดี๋ยวอะไร
อะไรอะ
ชอปเปอร์โผล่มาเมื่อกี้ชอปเปอร์กระดูก
โอ้โหเดี๋ยวมันพยายามกั้นไม่ให้พวกเราเข้ามาในห้องเก็บของแสดงว่าในนี้จะต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ปู ปู่ไม่เห็นเทียนนะท่านถามปู่แล้ว
โอ้มีปืนของคุณปู่แล้วก็นี่ไงตรงนี้มีกล่อง candy อยู่
โอ๊ย
candle candle
กล่องเทียน กล่องเทียน กล่องเทียน
นี่กล่องเทียนกล่องเบ้อเร่อเลย
เอามาเลยมาเลยมาเลย
อุ๊ยจะ
ได้มาแล้วโอเค
โอเค
พวกเราไปวางเทียนแปดอันด้านในห้องนอนกันเถอะ
ไปละเพื่อน
เจ้าตัวนั้นน่ะมันเริ่มเฮี้ยนขึ้นเรื่อยๆฉันว่าถ้าเราไม่รีบปราบมันพวกเราจะโดนปราบซะก่อน
เราทำแบบนี้เราจะไม่โดนปราบจริงใช่ไหม
ไม่หรอก เราจะทำให้มันอ่อนแรงลงปักเทียนไปเลยแปดอัน
วางแล้ว โอเค
ไปพวกนายช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
เป็นเป็นพิธีที่แบบอาจจะผนึกมันไว้ก็ได้นะ
ปูน
พี่โม่แล้วนายอยู่ไหนแล้วเนี่ยนายไม่เข้ามาในบ้านเดี๋ยวนายก็โดนมันกัดเอาหรอก
อ๋อ
อุ้ย
อ้ายเฮ้ย
เข้ามาแล้ว
เอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
อุ้ยแผ่นดินไหว
พวกแก ปลุกฉันขึ้นมาทำไม
อุ๊ย
เฮ้ยหน้าต่างมันเปิดเองอะ เกิดอะไรขึ้นกับที่นี่กันแน่เนี่ย ฮะ เดี๋ยวนะ มาแล้วพิธีกรรม ดูเหมือนว่าเจ้าปีศาจนั่นจะค่อยๆมาตามหน้าต่าง และถ้าเกิดว่า มัน มันเข้ามาได้พวกเราจะตายทันที
เราต้องขับไล่มัน
เรามีชีวิต เรามีชีวิตรอดอยู่แค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นต้อง
ในสิบวินะ ใช่
เป็นไง
ทำการเอาชีวิตรอดให้ได้
โอเค ต่างไหนบ้างกันดูก่อน
แล้ว ถ้ามันโผล่มาที่หน้าต่าง เราจะต้องขับไล่มันภายในสิบวิ
โอเค
โอเค
แล้วนายจะต้องท่องคาถาสล็อตทางขวา
อุ้ย ได้แล้ว โอ้
เฮ้ยออกไป
เฮ้ย เรา เราดูหน้าประตู เดี๋ยวเราดูหน้าประตูให้
ฉันดูตรงนี้ ฉันดูตรงนี้
โอเค มีสามหน้าต่างในบ้านนี้ พวกนายคนละหน้าต่างเดี๋ยว ฉันอยู่เฉยๆเอง
โอเคโอเค ได้เลยได้เลยได้เลย
อยู่เฉยๆ
ทุเรศมาก
เฮ้ย มันเป็น
มันมาไหม
เพราะเรา เราทำพิธีออกตาแกรมดาวแปดแฉกตะกี้แน่เลยมันเลยมา
เรามีเวลาเอ้ยนี่ไงเจอแล้วออกไป
ใช่ แป้ง โอ้
อืม อืม
เรามีเวลาแค่หนึ่งร้อยวินาทีเท่านั้นในการเอาชีวิตรอดถ้ามันเข้ามาได้แล้วก็พวกเราจบเหตุแน่
มันไม่มาประตูหน้าเลยอ่ะ
มันชอบฝั่งนี้มากกว่า
นายอย่าประมาท นายอย่าประมาท เดี๋ยวมันก็มา
ฉันจะลองดูรอบๆดูก่อนนะ
เฮ้ย มันมาแล้วอ่ะ
เอ้ย ไล่มัน
พี่กิตขับไล่มัน
โอเค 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 โอเค
เยอะเยี่ยมมาก
โอ้ย เมื่อกี้ผมเกือบจะนอนแล้วนึกว่ามันไม่มา
เฮ้ย ดูเทียนสิ เทียนลุกโชนเลย
อุ้ยเอาลื่นลื่น
เอาแล้วพี่ไหมเลื่อนกล้วยด้วย
ลื่น
ถ้าเกิดว่ามันมาตรงหน้าต่างนายตอนนี้นายตายแล้วนะ
ตายหมดนี่แหละทุกคนน่ะ
ระวังให้ดีๆ ช่วยกันดู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยพี่ไมค์มันมา
ไป เออ
เฮ้ย
โอ้
มันจะเอ๋อะ
พวกแกจะขับไล่ฉันไม่ได้เอาแล้วนายเลื่อนกล้วยเป็นรอบที่สองแล้วเนี่ย
โอ้เก่งกาจจังเอา
เป็นบ้าแล้วโอ๊ย
ผมผมรู้
รอบที่สาม
ผมรู้แล้วผมจะทำอะไรดี
ทำอะไร
ผมจะยืนทับกล้วยตรงนี้
ลื่นลื่นกล้วยเล่น
เออเออเออเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เพื่อนเลื่อนกล้วยเออน่าจูแบบนั้นแหละ
ใช่คนอื่นจะได้ไม่มาโดน
อีกสามสิบวิเพื่อนวะ
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งพี่กิต ขอฉันเข้าไปหน่อย
มาแล้ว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 
สล็อตนี่ปู่เอง
เฮ้ย
ปู่ฉันไม่ได้พูดแบบนั้นแน่ๆปู่ฉันไม่มีทางอยู่ในร่างร่างของพวกกวางแบบนั้นหรอก
เฮ้ย
นี่แกเป็นสัตว์เดรัจฉาน
ใช่ ปู่ของสล็อตจะต้องเรียกสล็อตว่าอีลา
อีหลา
อ่ะ
อีหลาเอเอ เฮ้ยทุยไม่ใช่ไฟ
ไม่ใช่
อะไรวะเนี่ย
เหลืออีกห้าวิอีกห้าวิอยู่ไหน
มันจะมา
สี่
ฝั่งไหน
อีกไหม
สามสองหนึ่ง
โอ้
เย้
อุ้ยเอาเอาเอาละมันจบแล้วเหรอ
เรียบร้อยมันจบแล้วโอ้
ใช่เหรอ
จบจริงเหรอ
ฉันคิดว่าน่าจะจบแล้วนะ
เฮ้ยเราออก
เอาล่ะ
ออกเหอะ
ตอนนี้เราควรจะออก
ไม่อยู่แล้ว
เราไปเถอะ
จากที่นี่ให้เร็วที่สุดไปเพื่อน
ไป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 
มันอาจจะไปแล้วก็ได้นะ
อ้าว
เฮ้ยแต่ประตูมันล็อกอยู่อะทำไงดี
อ้าว
ออกหน้าต่างได้ไหมอะไม่ได้เหรอ
โอ้ย นั่นดิ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าข้างนอกมันจะโอเคอ่ะ
นี่ เราต้องตรวจดูข้างในก่อน
เฮ้ยออกได้แล้ว
ว่ามันเรียบร้อยดีหรือเปล่านะทุกคน
ข้างนอก ข้างนอก มาเร็ว มาข้างนอก
มีอะไรดีๆอีกไหมการทำพิธีเสร็จสิ้นหรือยังพี่กิต
เฟซมันบอก
ไม่เหลืออะไรแล้วเพื่อน
โอเคงั้นเราออกไปได้ไปไปไป
ไปเหอะ สล็อตไปเหอะ
ได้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 เอ้ยโอ้โหแล้วนายปิดประตูต่อหน้าฉัน
อย่าอยู่เลย
ปู่สวัสดีครับเอ้ยปู่ปู่หาย
โอ้ย
ปู่หาย
อ้าว
ปูหาย
ให้ตายเถอะศพของปู่หายไปแล้วเจ้านั่นน่าจะลากไปกินในป่าแน่ๆเลยแต่
ได้ไง
มีแต่เล้งยังกินอีกเหรอ
ว่าปู่เหลือแต่ดูกนะสงสัยมันจะชอบแทะเล้ง
เอาไปทำเล้งเหรอ
เอาล่ะเราต้องไปตามหา
เล็ง
ศพของปู่ที่หายไปไม่แน่อาจจะไปเอาไปทำพิธีแน่ๆเลยอะ
อุ้ย
ผมว่าเราเราไม่ควรอยู่ที่นี่แล้วแหละ
ตรวจเช็คดูรอบๆไป
เราหนีดีกว่า เนี่ยขึ้นรถ เดี๋ยวผมขับเอง
แต่แต่ชีวิตปู่ของฉันมันไม่สำคัญเหรอ
แล้วชีวิตนายสำคัญไหมล่ะ
มันก็สำคัญเหมือนกันงั้นงั้น
<laughs>
อ่ะขึ้นรถดิ
ไปก่อนแล้วกัน
ไป
ไปฉันพร้อม
ขึ้นละ
โอ้โห รถเก่ามากเลยเนี่ย
มันสตาร์ทติดไหมเนี่ยก่อนหน้า
สตาร์ทไม่ติด
เฮ้ย
นั้นก็มาได้นี่นาเฮ้ย
เฮ้ย
อืม
ให้ตายมันสตาร์ทไม่ติด
อ๋อ น้ำ น้ำมันเป็นน้ำแข็งแน่เลยเพื่อน
ทำไมนายไม่ใช้ไดเกียว
อุ้ยน้ำมันหมด
อืมถ้าน้ำมันหมดแบบนี้และแถมตัวเครื่องมันยังแข็งอีกด้วยเราต้องหาทางอื่นแล้วล่ะงั้น
อ้าว
เราลองไปดูรอบๆนี้ดูดีไหมว่าคุณปู่เนี่ยมีซ่อนน้ำมันไว้ที่ไหนบ้างเผื่อว่าเราจะใช้มันเป็นประโยชน์ได้อะ
มีเครื่องตัดหญ้าได้ไหมเพื่อนเราขี่เครื่องตัดหญ้าออกไปได้ไหม
ไม่งั้นเราอาจจะต้องนอนนอนที่นี่แหละคืนนี้แหละ
ไม่ได้
อ๋อเหรอ
ทุกคน
เฮ้ยโอเคงั้นสิ่งที่จะทำให้พวกเราไม่ตายนั่นก็คือไฟเราต้องหาเอ่อฟืนไฟมาจุดก่อนไม่งั้นเราหนาวตายแน่ไป
เอาฟืนฟืนฟืนแปดอันเหรอเพื่อนโอเค
ดูๆๆฉันเห็นฟืนอยู่ข้างหลังอะ
อ๋อเจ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 อ
มีอยู่รอบๆตรงนี้แหละฉันคิดว่านะ
ผมเก็บ ใช่ต้นนี้แถวนี้ต้นไม้เยอะ ยังไงก็มีพวกฟืน
อุ้ย
เอามาจากเอ่อ
เยอะ
snowman ได้ไหม
เออเราเราเราดึง
มันมีอยู่สอง
โอ้
แขนมาได้ไหมไม่ได้เหรอ
แง่งเนี่ย
เฮ้ยห้องส้วมว่ะใครใครจะเข้าห้องส้วมไหม
นี่ๆๆๆฉันนะฉันไม่เข้าหรอกเข้าตอนนี้เนี่ยขี้แข็งแน่เลย
โอ้ย
ในส้วมมีตุ๊กแกนะ
ขาดอันสุดท้ายขาดอันสุดท้าย
อีกอันนึงอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่เจอแล้วอยู่ข้างรถเลย
อืม
โอเคๆ
เอาเหรอโอ้โห
เอาอยู่ใกล้ๆทำไมไม่เห็น
มันเพิ่งตกลงมาจากต้นสนยังไงล่ะ
อ๋อ
เรียบร้อยครับ
ไป เก็บเรียบร้อยแล้วหาที่สำหรับจุดไฟดีกว่า
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เฮ้ยเสียงเสียงอะไรแปลก
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
อะไรอะ
ฉันว่าเสียงมันดังมาจากในบ้านนะเข้าไปข้างในเร็ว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  เสียงเหมือนกับเป็นเสียงของปู่
ไม่ใช่
เหมือนเหมือนปู่เรา
ฉันเลยอะ
แล้วปู่ตายไปวะนี่
เขาพูดว่าอะไรอ่ะเขาพูดว่าอะไรอ่ะ
เขาพูดว่า "อ๋อย" เมื่อกี้ฉันได้ยิน "อ๋อย
อ๋อยเหรอ
อ๋อย
อืม
อืม
หอยยา
เฮ้ยก็เสียงมาจากชายป่าตรงนู้นนะเพื่อนเราต้องไปดูชายป่านู้นน่ะในบ้านไม่มี
เฮ้ย
อืม
หรือว่า
แต่นั่นอาจจะเป็นเสียงหลอกล่อของ Wendigo ก็ได้นะ
แต่ว่าศพ
พวก
อืม
ปู่เราหายนะไม่งั้น
เราไม่มีทางรู้หรอก
ปู่เราจะไม่ได้สู่สุคตินะ
แต่อันนั้น เราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นศพของปู่ฉันจริงหรือเปล่า เพราะว่ามันมีแต่ดูกอะ
อ้าว
แต่มันมีกุญแจนะ อาจจะใช่
เออ ก็ใช่ งั้นเราไปสืบดูก่อนว่า ไอ้เสียงนั่นมันคือเสียงใคร อาจเป็นคนในหมู่บ้านนี้ที่เขาต้องการความช่วยเหลือ
อันนายนายเรียกนี้ว่าหมู่บ้านเหรอ
<laughs> มีบ้านเดียว
ใช่
มีหลังเดียว
ในละแวกนี้มันมีอยู่ แต่ว่ามันห่างกัน
เฮ้ย มันถ้ำนะเพื่อน
อืม
เฮ้ย
มันเป็นถ้ำอะ
ฉัน
นี่ ๆๆมันมีเครื่องหมายตกใจด้วย
ฉันฉันให้นายเข้าไปก่อนเลย
เหมือนกับว่าไม่มีใครเขาอยากให้เราเข้าไปทั้งนั้นน่ะ
นั่นสินะ
แต่เสียงมันมาจากในนี้
เฮ้ย
ยังไงเราก็ต้องเข้าไปหาคำตอบ สล็อต
เครื่องหมายตกใจอะ
เฮ้ย นี่มัน
อุ้ย
มันจะ
ว้าย
อุ๊ยอ้าวเดี๋ยวก่อนนะ
ปู่
แล้วเดี๋ยวก่อนปู่ตอนแรกเป็นกระดูก
ทำไมปู่ถึงมี มีเนื้อหนังขึ้นมา
เอ้า
ให้ตายเถอะ อยู่ดี ๆ ปู่ก็ ก็จุติ summon ตัวเองขึ้นมาเฉยเลย
แล้วศพในหลุมศพอ่ะ
สัตว์ประหลาดนี่ต้องฆ่าปู่แน่ ๆ เลย แต่ว่าศพปู่น่าจะอยู่ในสุสานนี่นา เอาล่ะ งั้นตอนนี้เราเอาศพ เอ่อ กลับไปที่ Cabin ดีกว่าไหม
ฮะ
อะ
ไม่
ล้อเล่น ล้อ
เรา
เอา
เล่นล้อเล่นเราเอาน้ำมันดีกว่า
เอาน้ำมันเอาน้ำมันเอาน้ำมันพอ
เราเอาน้ำมัน
เอาน้ำมันเถอะ ไม่แล้วคือไอ้กระดูกกับร่างนี้คือ ยังไงเนี่ย
นั่นดิ
หรือว่าพิธีที่เราจุดในบ้านนั่น
อืม
มันทำให้ปู่ของฉันฟื้นคืนชีพขึ้นมาเหรอ?
บ้าน่ะ
เฮ้ย นี่คุณได้ ได้พบนี้แล้วเหรอ
อิเซไกไง
เราไม่ได้
อิเซไกในที่เดิม
ไอ้นี่หรือเปล่าแขนกลคนแปรธาตุ
เออ
ไม่รู้แล้ว ฉันคิดว่านี่น่าจะเป็นภาพลวงตา เราอย่าไปเชื่อในสิ่งที่เห็น
อุ้ย
อุ๊ย
เห็นในสิ่งที่เชื่อ
อุ้ยอุ้ยมันมามันมา
พวกมันมันหลอกล่อพวกเรา
เฮ้ยวิ่งใส่เลย
มันพยายามจะฆ่าพวกเราพี่
วิ่งใส่ต้นไม้
โอ้ย
ไม้โอ้โฮ มันจ้วงใส่ พี่โมวิ่งเข้าไปในกระท่อม
เฮ้ยวิ่งใส่ต้นไม้แล้ว
วิ่งเข้าไปในกระท่อม พี่ไม้โดนฆ่าไปแล้ว
โอ้ย
อ้า
ไม่ต้องห่วง
พี่ไม้โดนฆ่าไปแล้ว
ฉันมาแล้ว
นายเป็นไงบ้างพี่ไม้
สวัสดี
กลับมาแล้วเหรอ
อ๋อนายจ่ายมาสินะ
ฉันอยู่ในกระท่อม จ่ายมาฉันจ่าย
กี่ Robux เพื่อน
สี่สิบห้า
โอเคโอเคยังได้อยู่
โอ้โฮ ไอ้ Wendigo ไอ้บ้า
อืม
โอ้โหมันมันกระซวกเลยอะ
นายทำเพื่อนฉันต้องเสียสี่สิบห้า Robux
แล้วฉันวิ่งไม่ทันนะวะ
เราจุดเราจุดไฟกันดีกว่า
เออ
เออ
จุดเลยเพื่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวเตาดับ
โอ้โฮ
แล้วทำไมเราไม่เอาน้ำมันไปเติมในรถนะ
น้ำมันน่ะ มันมีเพียงพอสำหรับการเอาไปเติมในรถเท่านั้น
อ๋อแต่รถ
เอาล่ะ
แต่รถมันน้ำไอ้
คืนนี้น่าจะเรียบร้อย
เปล่า
น้ำแข็ง
แล้ว พวกเราพักผ่อนกันเถอะ
รถเรา รถเราเป็นไอ้นี่
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะได้ออกจากที่นี่กัน
อันนี้
ไป
รถเป็นน้ำแข็งใช่ไหม
เราเป็นน้ำมันดีเซลแต่รถเราเติมเบนซิน
อ้าว
อ๋อ มันเติมกันไม่ได้เหรอ?
ไม่ได้
อืม
อืม
เติม ๆไปก่อนเถอะน่า
ไปทุกคน หวังว่าคืนนี้จะไม่มีอะไรนะ
ฉันก็คิดว่างั้นอะ
ยังไม่ให้นอนเลย
นอนละราตรีสวัสดิ์นะเพื่อนฉันขอตุ๊กตาหมีข้างๆนายมาก่อนนะ
ราตรีสวัสดิ์ จะมีอะไรอีกไหมนี่
ไม่อยากให้มีลูกตาเลยอย่าให้มีเสียงเพลงโผล่ขึ้นมาอีกแล้วกัน
โอ้ไม่มีอะไร
เฮ้ย แต่เหมือนหมอกลงนะ
คืนนี้หนาวเป็นพิเศษจังเลยนะ
อุ้ย
ว้าย
อุ๊ยอ้าว อะไรเนี่ย
นี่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 มัน
ปู
บ้าๆอะไรเนี่ย
ทำไม ปู่ มาติดอยู่ตรงนี้
มีการบูชายัญปีศาจจริงๆด้วยทุกคนดูดิ
หรือว่าพิธีกรรมเมื่อกี้ทำให้มันโกรธมากกว่าเดิมอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันคิดว่าพวกเราเอ่อ
ไปขอความช่วยเหลือไหม
ไปหา หาความขอความช่วยเหลือดีกว่านะเติมน้ำมันแล้วจากนั้นก็ออกจากที่นี่
เออนั่น
ไม่
ไป
บอกตำรวจให้มาดูโอ้โหสถานการณ์ตอนนี้ดีกว่า
ปู
เติมน้ำมันนะเติมน้ำมันเลยนะ
เติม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 
โอ้ปู่
เติมแล้วฮะเติมอยู่
แต่ฟ้ายังสว่างฉันคิดว่าปีศาจกวางไม่น่ามาตรงนี้
เติมแล้ว
พี่กิตพี่ไม้ออกมาข้างนอกเร็ว
ฉันกำลังลาปู่อยู่
เมื่อกี้เราไปแคะหูปู่ดูอยู่ว่าปู่จริงหรือเปล่า
พวกนายนี่ ฉันว่ามันตัวปลอมไม่ใช่ตัวจริงหรอก
อ๋อเหรอ
ไป
ไป
โอ้โฮมัน
ทุกคน
ไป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 
มันหลอกเราเหรอ ไป ๆ เราขึ้นรถแล้ว
อึ๊บ
อ้าว
เรียบร้อยเอ้า
อ้าว ๆช่วยด้วย
พวกนายไม่ขึ้นเหรอแล้วนี่นี่เราขึ้นแล้วใช่ไหม
เราเราขึ้นแล้ว
อาขึ้นแล้วขึ้น ขึ้น
Yeah เราขึ้นแล้ว
บืน
วู
ๆ
้เรื่องราว
อุ้ย
เฮ้ย
นี้มันน่ากลัวซะเหลือเกินอยู่ดีๆก็มีอะ What
จบ chapter หนึ่ง
นี่มัน Experience นี่หว่า
What สุดท้ายแล้วพวกเราก็ออกไปจากที่นี่ไม่ได
ใช่เราถูกขังเล้ย
อะไรเนี่ย
มีตอนต่อไป
โทษทีนะฉันงงมากเลยตอนแรกฉันคิดว่ามันยังไม่จบด้วยซ้ำอ่ะอยู่ดีๆก็ตัดจบกันแบบละครไทยแบบนี้เลยโอ
มันมีตอนต่อไปไงเพื่อน ก็รอเขาสร้างก่อน
โอ้
สร้างมาแค่นี้สร้างมาแค่นี้
ย
มันคือ Experience ที่ไม่ใช่คำว่า Experience น่ะ
โอเคก็เอาเป็นว่าในครั้งนี้นะคะมันเป็นการปิดจบแบบละครไทยเลยและดูเหมือนว่าเรื่องราวมันยังไม่จบศพของปู่ปู่เนี่ยมาได้ยังไงและพิธีการบูชายัญนั้นมันทำให้เกิดอะไรขึ้นกับไอ้เจ้าตัวเวนดิโก้นั้นหรือเปล่าเราต้องมาหาคำตอบกันใน
อืม
chapter สองนะคะในครั้งนี้ถ้าใครชอบนะ The Cabin ก็อย่าลืมนะคะที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย
เนื้อเรื่องยังไม่จบ
บ๊ายบาย
อย่าเพิ่งนับศพปู่นะคะ
ครับผมปู่จากเล้งกลายเป็นมีเนื้อเฉยเลย
ปูตายกี่รอบแล้ว แล้วมีเนื้อก็ไปแปะบนกำแพง
เออ งงเลยครับ งงเลยครับผม
<laughs>